สวัสดีครับวันนี้จะมาพาชมนะครับรถทำเงินรถใช้งานสำหรับ ISUZU ELF ใหม่นะครับ NQR หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลซูเปอร์คอมมอนเรลนะครับแล้วก็การรับประกันก็คือ ห้า ปีวิ่งกี่กิโลก็ได้สำหรับรุ่นนี้นะครับมาดูครับว่า NQR นะครับตัวใหม่ไฟ แอล อี ดี มีอะไรบ้างนะครับ ตัวใหม่ก็คือเราได้เป็นไฟหน้านะครับสังเกตว่าเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นไฟตาปลาแสงสีขาวนะครับแล้วก็มีไฟ daylight นะครับนี่เลยนะครับไฟตัดหมอกก็ แอล อี ดี นะครับตัวใหม่จะได้แบบนี้เลยกรอบจะเป็นสีเทานะครับตัวนี้ครับนี่ครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับนี่ครับ ต่างจากตัวพื้นของตัวนิดนึงนะครับตัวนี้ครับแล้วก็โลโก้นะครับเป็นโครเมียมนะครับ มีสัญลักษณ์ N ครับแล้วก็เขียนว่า NQR หนึ่งเจ็ดห้า อันนี้หมายถึงว่าแรงม้าของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ครับ กระจกตัวนี้จะเป็นถือว่าบานกว้างเลยนะครับนี่ครับแล้วก็สูงมองเห็นได้สบายนะครับปัดน้ำฝนนะครับสองก้านนะครับ แล้วก็มีที่ฉีดนะครับน้ำฝนนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ใส่น็อตกรอบป้ายนะครับหูสำหรับลากจูงนะครับนี่ครับ แล้วกระจกด้านนี้จะเป็นสองบานก็คือ ส่องยื่นด้านหน้านะครับตัวนี้ครับคนขับมองเห็นได้แล้วก็ตัวนี้จะมองด้านข้างของตัวรถนะครับนี่ครับ ด้านขวา ก็จะเป็น มองด้านข้างของด้านขวาผู้ขับขี่นะครับตัวนี้ครับ มาดูตัวรถนะครับตัวนี้ก็คือเราต่อตัวถังนะครับเป็น กระบะเหล็กคอกเหล็กแล้วก็เปิด กระบะเปิดได้นะครับแล้วคอกก็เปิดได้หมดเลยนะครับ มาดูที่มิติตัวรถนะครับความกว้างของตัวรถ NQR นะครับกว้างกว่า เอ็น พี อาร์ นะครับตัวนี้คือกว้างจากซ้ายไปขวานะครับ นี่ครับ สองเมตรสิบห้าเซนนะครับนี่ครับ ครับกว้างกว่านะครับสองเมตรสิบห้าเซนนะครับแล้วก็ความสูงนับจากที่เรายืนนะครับถึงหัวเก๋งตัวนี้ก็สองเมตรสามสิบสองเซนนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ความยาวนะครับก็คือสังเกตว่าความยาวตัวรถของ เอ็น คิว อาร์ เนี่ย ตัวนี้ก็จะมากกว่าเป็นรุ่นพี่ของ เอ็น พี อาร์ นะครับก็คือห้าเมตรนะครับ เอ่อห้าเมตรหกสิบเจ็ดเซนนะครับนี่ครับ จากด้านต่อตัวถังนะครับ ถึงด้านท้ายนะครับคือห้าเมตร กว่าๆนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะพาชมตัวรถนะครับ ด้านข้างนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นนี่ครับมาดูที่ล้อกับยางนะครับล้อจะเป็นน็อตล้อหกตัวนะครับนี่ครับ แล้วก็เป็น อาร์ สองหนึ่งศูนย์ ยาง Bridgestone ครับเรเดียลแล้วก็ยางเป็นซีรีส์ที่ แปดจุดสองห้า ครับหรือว่ายางแปดร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับ แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก ขอบสิบหกนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็จะมาพาชมภายในรถนะครับของ เอ็น คิว อาร์ นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะมีภายในก็จะเป็นโทนสีเทาทั้งหมดนะครับ เทาสลับดำ สำหรับลูกค้าเอาไปใช้คือรถทำเงินสำหรับคันนี้นะครับ นี่ครับ ภายในก็จะมีตัวที่ว่าเพิ่มมาใหม่นะครับก็คือไฟ ส่องสว่างเป็น แอล อี ดี ให้นะครับตัวนี้ครับเนี่ยปิดเปิดได้เลยนะครับ ปิดเปิดได้เลยนะครับเพิ่มมาให้นะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับสำหรับผู้ขับขี่นะครับ นี่ครับมีมาให้พร้อมนะครับ แล้วก็คอนโซลก็เป็นสีเทานะครับสลับดำนะครับมีช่องแอร์พร้อมนะครับที่วางของนะครับนี่ครับ นี่ครับวิทยุ ซี ดี มีให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดแอร์นะครับมีให้พร้อมนะครับ ช่องทิศทางลมความเย็น เอ ซี นะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ นี่ครับ ที่เขี่ยบุหรี่ก็มีให้นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยครับตัวนี้เป็น power นะครับนี่ครับแล้วก็มี airbag นะครับตัวนี้จะมีนะครับวัดรอบความเร็วนะครับเกจวัดน้ำมันแล้วก็เกจวัดความร้อนนะครับ นี่ครับตัวครับเพียบพร้อมนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นนี่ครับที่เก็บของนะครับบังแดดนะครับ นี่ครับบังแดดซ้ายขวานะครับมีให้นะครับเรามาดูที่ตัวเบาะนะครับตัวนี้ก็ถือว่ากว้างนะครับแล้วก็มีเบรกมือนะครับ มาดูที่ตัวเกียร์นะครับครับเกียร์ก็จะมีทั้งหมดนะครับหก speed นะครับ นี่ครับอันนี้เกียร์ถอยก็คือเกียร์ อาร์ นะครับเกียร์ถอยนะครับ นี่ครับแล้วเบรกมือตรงกลางนะครับมีเบรกมือให้นะครับสะดวกสบายนะครับเบาะก็จะเป็นผู้โดยสารจะแยกกักกันนะครับ นี่ครับอันนี้เราปรับเอนได้นะครับ นี่ครับปรับเอนได้นะครับด้านบนก็จะอยู่ถือว่ากว้างแล้วก็สบายๆสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาชมบอดี้รถครับว่าเราต่อถัง แบบ คือเป็นกระบะเหล็กคอกเหล็กนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับพาชมนะครับไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับไฟหน้า ไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมเลยเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ มาดูการต่อตัวถังนะครับของตัวรถก็คือเอ่อเป็นกระบะเหล็กคอกเหล็กตัวนี้ก็คือ ตัวกระบะเหล็กก็เปิดได้นะครับตัวนี้ครับเปิดได้นะครับ แล้วก็มีบันไดขึ้นนะครับนะครับ แล้วก็มีด้านบนจะเป็นที่เก็บผ้าใบหรือว่าจ็อกกี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ติดตั้งก็คือเป็นหมวกนะครับ นี่ครับลู่ลมแล้วก็มีไฟ ด้านหน้านะครับจะได้รู้ว่าความสูงตัวรถนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้ปิดเปิดได้นะครับนี่ครับ มาดูที่ความสูงครับตัว จากพื้นนะครับตัวกระบะนี้ครับอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบนะครับตัวนี้ครับ ถึงด้านบนสองเมตรยี่สิบนะครับแล้วก็ความยาวกระบะก็อยู่ที่ ห้าเมตรหกสิบเจ็ดนะครับความยาวของตัวกระบะนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ลองปิดเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่ครับสามารถล็อกได้นะครับ ล็อกได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถ ปิดเปิดได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับก็สามารถปิดเปิดนี่พาชมนะครับก็สามารถล็อกด้านข้างได้นะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวลองล็อกให้ดูนะครับ ส่วนนี้ก็ล็อกให้ดูได้นะครับ เนี่ยครับ ส่วนด้านนี้ก็ลองเปิดดูนะครับ เดี๋ยวพาเปิดให้ชมนะครับ อันนี้เราก็ตีทะเบียนแล้วนะครับน้ำหนัก รถน้ำหนักบรรทุกนะครับน้ำหนักรวมก็คือ เก้าจุดห้า ตันนะครับ นี่ครับ มาดูที่ตัวพื้นนะครับพื้นก็เป็นเหล็กนะครับนี่ครับ พื้นปูนด้วยเหล็กแล้วก็พ่นสีนะครับอย่างดีนะครับตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นรถนะครับตัวนี้จะมีโซ่ล็อกก็คือการแบะนะครับนี่ครับ นะครับซ้ายขวานะครับ ครับอันนี้จะเป็นฝาท้ายนะครับกระบะแล้วก็มีคอกสูงอยู่สองเส้นนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็พาชม นี่ครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ครับนี่ครับ นี่ครับแบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็น ถังสำหรับ ใส่ใส่ถังดับเพลิงนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับต่อไปสำหรับถังใส่ถังดับเพลิงนะครับยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายของตัวรถนะครับ นี่ครับด้านท้ายของตัวรถนะครับ การดีไซน์คือนี่ครับ นี่ครับเป็นเหมือนกันชนท้ายด้วยนะครับแล้วก็มีกันมอเตอร์ไซค์ให้พร้อมนะครับ ชุดไฟนะครับ แล้วก็มีไฟถอยนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นไฟถอยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นท่อนะครับซึ่งต่อให้เลยจากบอดี้รถนะครับ นี่ครับ เรามาดูด้านข้างนะครับของตัวรถ ตัวนี้ก็คือความยาวของตัวกระบะนะครับ ห้าเมตรหกสิบเจ็ดเซนนะครับความสูงที่สองเมตรยี่สิบตัวนี้เปิดได้ด้านแผงข้างก็เปิดได้นะครับแบบนี้เลยนะครับ ด้านล้อหลังนะครับก็จะเป็นน็อตล้อหกตัวนะครับขอบสิบหกนะครับเป็นยางเรเดียลบริดจสโตนยางแปดร้อยห้าสิบนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่เก็บ นี่ครับสามารถเก็บของได้นะครับ แล้วก็ถังน้ำมันครับตัวนี้เป็นดีเซลนะครับ จุที่หนึ่งร้อยลิตรนี่ครับสามารถล็อกกุญแจได้ครับ นี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับแล้วก็น้ำยาหม้อน้ำนะครับน้ำมัน power ตัวนี้เพื่อดูแลรักษาง่ายนะครับ นี่ครับอันนี้คือเราล็อกอยู่นะครับตัวนี้คือเราล็อกแน่นเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นบันไดสำหรับจ็อกกี้นะครับ นี่ครับปีนขึ้นได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมด้านคนขับนะครับ นี่ครับแผงข้างจะมีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้ามีลำโพงให้พร้อมนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นภายในรถของตัวรถนะครับ นี่ครับวันนี้ก็พาชม NQR หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับตัวนี้ครับซึ่ง ยาวกว่า เอ็น พี อาร์ อยู่นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็กว้างกว่านะครับแล้วก็ ใช้งานได้มากกว่าสำหรับลูกค้าที่ เหมาะกับธุรกิจของท่านเองนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของง่ายๆครับดาวน์เริ่มต้นเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหรือติดต่อ Facebook สำนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ